ยินดีต้อนรับสู่รายที่ผู้ใหม่ยินดีต้อนรับสู่ท่านผู้ชมในวันนี้ พูดอะไรไม่รู้ช่างมันนะอันนี้อ่าต้อนรับสู่รายการเดิมนะอัครชัย แต่ผมจะเรียกชื่อกับการชอนาฮัมซาไปแข่งกับการชอนาบ้าบ้าบอลนี่แหละไอแคม A K K A R A P S A I นะดูได้ฮะ เนี่ย ที่ผมจะมาเล่นเกม Shadow Fight ทู โอเค โอเคอะไรไม่รู้ กลับก่อน อันละ มาไปเป่าบุญจิ้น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  ช่วยกันไข่เต่าไม่ใช่ มันจะบ้าเหรอเป่าบุญจิ้นจะกินไข่เต่า อ่าผมก็ อ่าได้ แต่งตัว อ่านี่ก็อัปเกรดได้นะ อ่านี่ผมก็เซตได้เลย พันสองร้อยกระเจียว ชุดนี้มันเหมือนนี่แหละอ้วนๆคนอ้วนๆใส่ แบบงงๆอ่าผมก็ใส่ชุดนี้อยู่นะฮะ อาวุธผมก็ใช้อันนี้อยู่ อ่า ไม่อยากซื้อเนี้ยไม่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 มีเพชรพอไม่มีเพชรพออ่าเดี๋ยวก็ได้เล่นอยู่นี่ ขึ้นน้อยดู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  ดู งอ งอ หกสิบเอ็ดนะเอาสิบเอ็ดสิบแปด อือหือเกต นี่อยากได้อันนี้ดูทางอ๋อดูดูเวียงเวียง เวียงแล้วมันเมาไหมนะ เอาเข้าไป จุ๊บ นี่เท่โอ้ย นี่นี่สองนี่นี่ หนึ่งหนึ่งงอผมเทมผมมันต้องเท่ อะไรวะ Get free game ไม่กูไม่อยากเล่นเกมมา นี่ผมก็เล่นไปแล้วฮะเริ่ม ทำอะไรงงๆมากันเลยนะช่างมันนะ เล่นกัน ตอนจะเล่นแบบนี้นะ เล่น Survival ก่อนว่าเปิดตัวด้วยก็ได้ตัวผู้หญิงน้องสาว ผู้หญิงไม่น้องอ่ะนะ นี่เล่นอะไรไม่รู้เรื่องอาวุธน้องกากอะ ทุ่มแม่ง โหจับผมนี่มันแรงกว่าอาวุธนั่นเนี่ยมึงสอบไปทำไปทำกับเพื่อนบ้าง ทำกับเพื่อนทำกับเพื่อนฟาดทีเดียวตาย น้องพี่ขอโทษไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยนี่กล้ามึงเบื่อฮะกล้ามึงเบื่อหลบหน้านี่โดน กลางอากาศกลางอากาศกลางอากาศ headshot อะไรวะ เอ้ยผมยังไม่ได้ทำมันเลย อาวุธมันแรงอ่ะอาวุธมันแรงผมนินจา นินจาเต่านินจาเต่าเออนี่อู้ เออโอ้ยโดนถีบ นี่นี่หลบได้หลบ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 โดน หลบโดนหน้า นี่เนี่ยสนับมือมึง สนับ เออ นี่ออก เออ มึงดูที่กูเล่นมาสักทีได้ไหมเออ ตีไม่นี่มึงอุ้ย นี่ไอ้เนี่ยคอมโบ คอมโบ ป่า let's go นี่อือมึง ซามูไรเหรอมึงอะตอนนี้ซามูไรซามูไร ซาเออ เออนี่สนามมวยซามูไร ฮุจุ เออไอ้เหี้ยไม่ ไม่นะนาย เออไม่มันนาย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  นาย นี่ต้องถีบปูไปเจ้าแม่แม่แม่แล้วไม่ต้องเล่นแล้วแม่ ไป let's go that round นี่นินจาโกครับนินจาโก นินจาโก อุ้ย นินจาโก มึงไม่ต้องเล่น นินจาโกเออ นี่นินจาโกนินจาโก นินจาโกนี่นี่เนี่ยถีบถีบนะถีบ จุจุ นี่อย่าเพิ่งนี่ เรียผมไม่ ว่า เอ็งโดนกราส ไป let's go แม่จ๋า นี่เองไปเอาของเล่นมาจากไหนเดี๋ยวข้าจะไปซื้อมั่งนะคือร้อยเดียวเองเจ้าไม่ใช่ละ ไป let's go อ่าผมก็ตอนแรกผมก็เล่นเล่นได้เล่นเล่นเล่นไปเล่นมาก็ได้นี่ดีนี่ นี่ผมก็เพิ่งแล้วผมก็เพิ่งโหลดนะแป๊บเดียวเองเปิดปุ๊บได้เลย นี่ดู ข้างในอ่อน นินจาเต่า โอ้เอ็งไปขโมยของนินจาเต่ามาหรือเปล่า No no fucking no นายเองดูโห ใช้แล้วมาชิเต้อะมาชิเต้เจสันก็ใช้ไปกระโดดของเจสัน มานึกไงฮะ นี่ โน น่ะ โนโน โน เขาไปโดมาชิเต้จากเจสัน นี่มาแล้วนินจาเต่านี่นินจาเต่า นินจาเต่าเวอร์ชันใหม่นี่นินจาเต่า ลุกขึ้นมาเออนี่แทงแทงพุ่ง โอ้โห ถ้าเป็นของจริงนี่ เกิดมาตายเลย นี่นี่แทงพุ่งแทงหัวแทงหัวแทง นี่เนี่ยเนี่ยดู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  ดูอ่ะผมนี่เท่ เนี่ยดูดูโอ้โห กระบอง กระบองนินจาเต่าน่ะ เออ มาเออโอ้โห ไอ้นี่โหนะจับทุ่ม ทุ่มยังไงครับนี่นี่นี่ อืม นี่อืมฟาดน้ำฟาดนะจะฟาดมันจะอืออืออือหัว ไม่เงี้ยแทง ยังไงลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ฮ่าฮ่าข้าคือนินจาเต่าเวอร์ชันใหม่ นินจาเต่านินจาเต่าสู้กับชิงหงอคงชิงหงอคงชิงหงอคง ชุบชุบดูดูชิงหงอคงชิงหงอคงเออชิงหงอคงครับชิงหงอ ชิงหงอคง นี่ชิงหงอคงเบียสนินจาเต่านี่ นี่ นี่อ่ะถีบดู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 เออ เออ นี่ ทีบเพชรบัตร นี่ไงชาโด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 โอ้นินจาเต่า นินจาเต่าเขียว นินจาเต่านินจาเต่า นี่เออ เอ็งทำอย่างนั้นยังไงล่ะ นินจาเต่าเขียว เอ็งนินจาเต่าเขียวนินจาเต่านินจาเต่าโอ้นินจาเต่าอู้นินจาเต่าโดนเนี่ยดูดูดูชึกกึกกึกกึกนินจาเต่าอือนินจาเต่านินจาเต่าก็จะตาย เออนินจาเต่าตาเพราะโดนโดนเตะขา อย่างอนาถ ได้สองล้านห้าสิบ Let's go ไปดูกันไปดูจะซื้อเลยด้วยไม่ได้เลยโอ้พัน Let's go เราไปดูของกันดีกว่า ไป เปลี่ยนไม่ได้ มา อัปเกรดนะครับ พอผมก็ใช้อันนี้อยู่นะครับ ผมอยากได้หมวกหมวกนี้ผมไม่อยากได้ โคตรใหญ่ อืมนี่ใช้ด้วยใช้ด้วย อืมนี่เท่นี่เท่จังเลยอ่ะ อืมเท่ ยังใช้อยู่นะ อันนี้ผมไม่ซื้อ ดู แม่งยังกับไอ้นี่ ยังในปัตเตอร์ของไม่ใช่ อ่าสำหรับแค่นี้ผมก็ต้อง อ่ะจะขี้เกียจละ ทรอน ไม่รู้ว่าจะแพ้นายหรือเปล่านะทรอน นายโหดอะ มันมันเป็นผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงเขาห้ามผู้หญิงเขามาเล่น ผู้หญิงเอือ ไว้อาวุธหัก นี่อ่ะ แบ็คคิกไฟคิก เอือ เอือ เอือโอ้โห ไม่นะเจน ฉันไม่อยากแพ้ นี่เพื่อไปกับไม่เสียศักดิ์ศรีสู้กับฉัน เอือ นี่นี่ฟาดฟาดรู้จักว่าฟาดนี่ไม่ได้กินนะ เอ้ย นี่โอ้โห โอ้โห ผมนี่ต้อง แพ้อย่างอนนาถนะครับแพ้มากดู เรียนหนึ่งได้แค่หกเก่งเจ็ดยังพอได้นะไม่เป็นไร ตัวอะไรวะไม่ช่างมันก็ไปดู เพชรใช่ไหมกระบอง อัปเกรดนะต้องอัปเกรด อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายและคลิปหน้าจะจะมีอะไรมา ก็อย่าลืมดูกันได้นะบ๊ายบายจุ๊บๆ